เริ่มงานแล้วครับพี่น้องครับ สั่งตรงจากกทม
เอาเนี่ยขาดก็เก่า ห่วย อีหยังวะ
พนักงานสองคนทำงานตอนนี้
ไทยไทยไทยจะลงไทย ไทยบันทึกภาพ เฮ้ยแมวมาเสร็จจิตใจออกก่อน
เขาเปียกน้ำพี่น้องเอ้ยเอาไปตาก
ฝนตกใส่
ผู้อยากได้ข้าวสารก็ ต้องวัดดวงเบิ่งเด้อ จักสิแห้งทันบ่แห้ง แห้งทันนี่สีไปให้แห้งบ่ทันก็แล้ว ฝนดีหลาย เกี่ยวหมู่บ้านนี่ฝนตกมาใส่
บันทึกภาพ